พ่อแม่ที่สามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้มากนะครับ ควบคุมลูกได้ ควบคุมสามี ควบคุมภรรยา ควบคุมเรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ เขาเรียกกันว่าพ่อแม่ที่มีอำนาจครับ แน่เราทำบุญมาดี เรามีอำนาจเนาะ แต่พ่อแม่อีกประเภทหนึ่งครับ เป็นพ่อแม่ที่สามารถปล่อยวางเรื่องราวต่างๆในหัวใจ เจอความทุกข์ก็วางความทุกข์ เจอความสุขก็รู้ว่าความสุขมันอยู่ชั่วคราว ปล่อยวางเรื่องราวปัญหาต่างๆได้เร็วได้มากได้ง่าย อันเนี้ยเราเรียกว่าพ่อแม่ที่มีความสุขครับ สองกลุ่มนี้คุณอยากเป็นพ่อแม่ประเภทไหนครับ แต่ไม่ว่าคุณจะอยากเป็นพ่อแม่ประเภทไหนก็ตามนะครับ จุดหมายปลายทางสุดท้ายคุณก็ต้องพยายามทำตัวเองให้เป็นพ่อแม่ในกลุ่มที่สอง หรือเป็นพ่อแม่ที่มีความสุขครับ เพราะเวลาที่คุณมีความสุขความสุขจะล้นจนส่งไปถึงลูกของคุณ มันกลายเป็นการรับผิดชอบความสุขของตนเองเนาะ แล้วที่เหนือไปกว่านั้นก็คือลูกเติบโตขึ้นเขาก็จะกลายเป็นคนที่รับผิดชอบความสุขความทุกข์ของเขาเองได้เหมือนกันครับ วันนี้คุณอยากให้ลูกมีความสุข คุณก็เริ่มต้นง่ายๆครับ คุณก็จงเป็นพ่อแม่ที่มีความสุข แล้วลูกก็จะมีความสุขได้ อยากมีความสุขก็แค่เรียนรู้เรื่องของการปล่อยวางให้เป็น กำกับแบเนี่ยจริงๆกำมันยากมากนะครับ แล้วมันก็เหนื่อยมากเพราะมันใช้พลังงานเยอะสุด แต่แบหรือการปล่อยเนี่ยจริงๆแล้วมันง่ายมากๆเลย เพียงแค่เรารู้ตัวก่อนว่าตอนนี้เรายึดอะไรอยู่ เป็นกำลังใจให้ครับ